อ่ามีรากเนี่ยเอ่อใบอย่างเดียวนี่กิโลประมาณห้าหมื่นบาท
ปลดล็อกว่าไม่เป็นยาเสพติด แต่คราวนี้สามารถจะนำมาปรุงอาหารจำหน่ายได้ แต่คราวนี้ มันจะต้องมาจาก สถานที่ที่เขาขออนุญาตปลูกถูกต้อง
งาน
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ที่ร้านรื่นเริงกัน ภายในซอยชัยพฤกษ์ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี แพทย์หญิงรติกร ประเสริฐไทยเจริญ เภสัชกรเชี่ยวชาญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายพรชัย สังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุง นายสมพล จิตติเรืองเกียรติ สาธารณสุขอำเภอบางละมุง และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบความถูกต้อง ร้านที่จำหน่ายเครื่องดื่มผสมกัญชา โดยมีนายรังสีจังธนสมบัติ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการการแพทย์แผนไทย ไทยเฮิร์บพลัส คอยชี้แจงรายละเอียดแก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข แพทย์หญิงรติกร ประเสริฐไทยเจริญ เภสัชกรเชี่ยวชาญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรี เปิดเผยว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อตรวจสอบความถูกต้องร้านจำหน่ายเครื่องดื่มผสมกัญชา เนื่องจากปัจจุบันได้มีการปลดล็อกส่วนของพืชกัญชา กัญชง ประกอบด้วยเปลือก ลำต้น เส้นใย กิ่ง ราก และใบ ที่สามารถนำมาปรุงเมนูอาหารจำหน่ายได้ จะเหลือในส่วนของช่อดอกและยอดที่ยังเป็นยาเสพติดอยู่ โดยในส่วนที่มีการปลดล็อกนั้นจะต้องมาจากสถานที่ที่มีการขออนุญาตปลูกที่ถูกต้อง จึงต้องลงมาตรวจสอบในครั้งนี้ ซึ่งจากการตรวจสอบที่มาของใบกัญชาที่นำมาทำเป็นเครื่องดื่มจำหน่ายนั้น ได้มาจากแหล่งไหน ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีการซื้อมาจากวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บพลัส ที่มีใบอนุญาตปลูกถูกต้อง สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากกัญชาจะต้องได้รับการอนุญาตจากอย.ก่อนโดยเจ้าของผู้ผลิตสินค้าจะต้องยื่นขออนุญาตจากอย.อย่างถูกต้อง ส่วนผู้ที่จะนำมาจำหน่ายจะต้องตรวจสอบใบอนุญาตว่าถูกต้องหรือไม่ ก่อนจะนำมาจำหน่ายให้กับประชาชน แต่หากจะนำใบกัญชามาปรุงอาหารเพื่อจำหน่ายนั้นไม่ต้องขออนุญาต แต่จะต้องซื้อใบกัญชาจากแหล่งที่มีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง ทั้งนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากกัญชาและกัญชงยังไม่ได้รับอนุญาตจากอย.ให้มีการนำมาเป็นส่วนผสม ปัจจุบันแหล่งที่ได้รับอนุญาตให้ปลูกกัญชากัญชงในประเทศไทยมี สี่สิบหก จังหวัด ครอบคลุมประชาชนประมาณ สองพันห้าร้อย ครัวเรือน และในโรงพยาบาลส่วนตำบลอีก สองร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง ซึ่งมีการปลูกกัญชาไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้น ทางด้านนายรังสีจังธนสมบัติ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทย ไทยเฮิร์บพลัส กล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ลงพื้นที่มาตรวจสอบ และให้ข้อมูลในครั้งนี้ เพื่อความถูกต้องในการประกอบกิจการ ภายใต้กฎหมายที่กำหนด และพร้อมปฏิบัติตามข้อแนะนำที่เจ้าหน้าที่ได้ให้รายละเอียดไว้ทุกขั้นตอน
ที่จำหน่ายเครื่องดื่มกัญชา ซึ่งตอนนี้ ทุกคนก็จะทราบข่าวว่ามันมีการปลดล็อกในเรื่องของตัวใบตัว ก้าน ตอนนี้มันมีแค่ในส่วนของช่อดอกกับยอดที่มันเป็นยาเสพติดอยู่ แต่ผลิตภัณฑ์อื่นตอนนี้ส่วนอื่นของของกัญชามันถูกปลดล็อกว่าไม่เป็นยาเสพติด แต่คราวนี้สามารถจะนำมาปรุงอาหารจำหน่ายได้ แต่คราวนี้ มันจะต้องมาจาก สถานที่ที่เขาขออนุญาตปลูกถูกต้อง เราก็เลยต้องตามลงมาดูว่าตรงนี้ที่นำใบกัญชามาทำเป็นเครื่องดื่มจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปตรงนี้ได้มาจากแหล่งไหน นะคะ ซึ่งก็มาดูแล้วก็พบว่าเขาซื้อมาจากทางวิสาหกิจชุมชนที่มีใบอนุญาตปลูกถูกต้องนะคะ
ขั้นตอนของการขอเปิดร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์